ลูกหงแดง
ครับก็มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งงัวอีกเนาะครับเนาะงัวผู้ใหญ่บ้านเพิ่น งัวหงแดงงัวตัวใหญ่เลยเนาะครับเนาะงามเลย อายุ2 ปีกว่าที่ผู้ใหญ่บ้าน
ครับ2 ปีครึ่งครับ
ครับอายุ2 ปีครึ่งตัวใหญ่เลยเนาะครับงามครับสีแดงคัง
ผสมได้แล้ว ผสมได้แล้ว
ครับผสมได้แล้วเนาะครับเนาะ ผู้ใดอยากได้ โทรมาขอผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเด้อครับเด้อ
ครับ600ครับตัวนี้ 600ผสม
ครับ ครับเพิ่นราคาเพิ่นผสม600ว่าซั่นว่า โอ้งามเลยเนาะผู้ใหญ่บ้าน
หงแดงครับหงแดง
ครับหงแดงครับ งามเลย ทายพี่น้องเบิ่งพี่น้องสำหรับพี่น้องผู้ในเขต
เลี้ยงบัวเกษตรวิสัยกูกระสิง ไป
ตำบลเมียงบัว
โคกบางส่วน
ตำบลกูกะสิง ตำบลเกษตรเนาะครับเนาะสนใจอยากผสม นี่แหละ โทรมาหาพ่อผู้ใหญ่บ้านเพิ่น ครับ งามเลยเนาะครับเนาะ
หงแดง
ครับ ลูกหงแดงมาสันว่าผู้ใหญ่บ้านเพิ่นว่าครับ
มาลูกมาไม่
ใหญ่เนาะครับเนาะงามครับ แต่ก่อนก็เห็นแต่อยู่ในรูปเนาะครับเนาะบัดนี้เห็นตัวจริงเนาะครับเนาะ ครับผู้สนใจเด้อครับเด้อโทรมาหาผู้ใหญ่บ้านเพิ่นนี่ล่ะ
2 ปีครึ่ง
ผู้ อายุก็ได้ 2 ปีครึ่งเนาะครับเนาะ
กำลังผสม
ผู้ใหญ่บ้านเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
086
086
0595
0595
348
348
ครับ
ครับกานี่เนาะครับเจ้าของเพิ่นผู้ใหญ่บ้านก็ได้ผู้ใหญ่บ้านใจดีเนาะครับเนาะ ใจดีเว้ามวน
ครับมีอยู่3ตัวครับ
ครับ พอพันธุ์มีอยู่3ตัว ผู้สนใจก็โทรมาหาเพิ่นนี่ละอยากผสมหรือว่าอยาก หาเพิ่นขายให้ก็ตื้อเพิ่นเบิ่งเนาะครับเนาะ <laughs> ครับก็มีส่ำนี้เนาะครับเนาะขอสวัสดีครับ
ครับครับ